บอกให้ทำไมเลิกกับเต๋ พี่ชายเขาดีกว่าไง
<laughs> หรอ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat นะครับ คิดถึงกันไว้คิดถึงกันไว้ <laughs> รู้นะว่าคิดถึงเรื่องระหว่างเรามันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ Documentary ตอนสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่ได้ดูและซีซั่น1ผมก็ยังไม่ได้ดู <laughs> มาชวนหวนให้คิดถึงกันสักหน่อยนะครับ กับ Documentary ตอนสุดท้าย บทสรุปความสัมพันธ์ Growing Together แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2เขาทำตอนจบออกมาได้ค่อนข้างดีและก็ฟินมาก ส่วนตัวผมชอบมากๆ ไม่ผิดหวังเลยกับตอนจบ เรามาดู production แล้วก็มาดูเบื้องหลังงานต่างๆนะครับของตอนจบกันว่าจะมี detail อะไรที่ซ่อนอยู่อีกบ้างนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงตัวบทสรุปของเขาของความสัมพันธ์นี้เพิ่มมากขึ้นด้วย และมี Easter egg อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ต้องไปดูกัน จบการศึกษา
EP 5ก็มันจะเริ่มต้นที่แบบอะไรจะเข้าสู่โลกของการทำงานกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นทั้งสองคนได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยเอ๋ว ช่วยดูแลคุณเต๋ให้หน่อยดินะ ฉันต้องไปจัดห้องก่อนไป
ก็เป็นอะไรที่ฟินนะเนาะฉากนี้ เอ้ยจ้ะ โอ้ยตาไม่กระพริบเลย เฮ้ยเขาจัดไฟขนาดนี้เลยเหรอ มันดูออกมาเป็นธรรมชาติมาก เหมือนแบบกลางวันมากในซีนที่เราดูอะฝั่งนี้มันสว่างมาก ให้ความรู้สึกเหมือนฉากที่ยืนอยู่มันใกล้หน้าต่างอะ
คือมันเป็นเรื่องราวหลังจากที่โอเอ๋วรู้ว่าเต๋กำลังจะทำ thesis ละคร เต๋ก็ชวนไปดู แต่พอโอเอ๋วไปดูปุ๊บกลายเป็นว่าบทละครนั้นมันมาเล่าเรื่องของเขาสองคน
โอ้โห ในฉากนี้เนี่ย ตอนที่เราดูอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนโรงละครคนเยอะมากอ่ะ แต่จริงๆถ่ายแค่นี้เองแคบๆ ใช้คนไม่เยอะไม่เปลือง ดีจัง
ถ้ากูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วอะ มึงจะว่ายังไง
หวนให้คิดถึง
คงจะหาเรื่องทะเลาะกับมึง
โอ้ยน้ำตาไหล
แล้วถึงจะเลิกทะเลาะกันแล้ว
น้ำตาไหลข้างเดียวด้วยทำได้ยังไงอุ้ยอีกข้างนึงมาละ
เพราะเราก็คงไม่ค่อยมีเรื่องที่สนใจเหมือนกันแล้ว
อุ้ย
โอเอ๋วก็ห่างเต๋มามาก
อุ้ยมันไหลชัดขนาดนี้เหรอจำไม่ได้ละ
แล้วพอเต๋มาง้อคืนดีแบบนี้ มันทำให้โอเอ๋วรู้สึกว่าแบบไม่
อ๋อมุมกล้องอะเนาะทำให้ภาพมันดูเหมือนคนเยอะแต่จริงๆก็เว้นเป็นที่เป็นที่ไว้โอ้ยดีใช้คนไม่ถึง40คนไม่ถึง30คนด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
แต่ในขณะเดียวกัน พอเขามาทำแบบนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหว
ฉากนี้ไม่มีนี่
โอเอ๋วก็เลยไปเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาบ้าน
อันนี้ตัดออกใช่ป่ะที่นั่งอยู่ในรถอะ ไม่กินน้ำสีฟ้าด้วย
มันเป็นแค่ทรงมึงอะนั่ง
เพิ่งเห็นว่าเป็นน้ำสีฟ้าแทบไม่ได้สังเกตน้ำเลย ไอ้ยะทุกพื้นที่นะก็จะมีแบบส่วนของเต๋แทรกอยู่เสมอ
ทำไมพี่ทำอะไร
ฉากนี้ผมก็คิดว่าเขาตั้งใจนะเนี่ยที่เอามาทำเนี่ยเห็นไหมไฟเฟยแล้วก็ไอตัวขั้นๆเนี่ยให้เป็นสีเขียวสีแดงคือมันจะคุมโทนของเรื่องด้วย
ด่า ไม่ด่า
ซีนเนี้ยตอน read through ครั้งแรกมั้ง read through นักแสดงครั้งแรกทั้งบิวกิ้นแล้วก็พีพีเขาได้อ่านบทครบ 5 EP อะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็น EP ที่ 5 แล้ว มันเป็นข้อความในไลน์คือจริงๆแล้วพอมันเป็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะให้นักแสดงคนที่เช่นถ้าเป็นข้อความของโอเอ๋วพีพีก็ออกเสียงออกมาเลยพอมันเป็นข้อความของเต๋ พี่วุ้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็ให้บิวกิ้นต้อง
มีกล้องตั้งตรงหน้าตลอดเลยอันนี้คือเพื่อให้เห็นหน้าเห็น feel ตัวเองเหรอสังเกตมาตั้งแต่ตอนแรกๆแหละของ doc ตอนช่วงที่รวมนักแสดงเข้ามาเงี้ยเขาจะเอากล้องมือถือวางหน้านักแสดงทุกคนไม่แน่ใจว่าตั้งใจเพื่อที่จะเก็บเป็นข้อมูลให้นักแสดงเอาไปดูตัวเองหรือว่าต้องการที่จะเก็บเป็น footage อีกมุมภาพหนึ่งเท่ๆเอาไว้มาตัดต่อในมุมผมคิดว่าน่าจะเก็บเป็น footage เท่ๆมาไว้ในการตัดต่อมากกว่าไม่รู้ว่าเอาไป work หลังจากนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยแบบน่าจะทั้งวันอะมีต่ำๆก็ชั่วโมง2ชั่วโมงอะมือถือนะแบบน่าจะถ่ายไม่ไหว
กูส่งข้อความมาบ่อยๆมึงไม่อยากเจอหน้ากูก็ได้
เฮ้ย feel มาเลยเหรอ แค่อ่านนี่ feel มาเลยเหรอเท่แท้
แต่อย่างน้อยคุยกับกูได้ไหม กูอยากรู้ว่าตอนนี้มึงเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสายตามาแล้วอะสายตามาแล้วอะ
ตอนนี้อ่าน EP 5 รู้สึกว่า
อินเหรอ
flow ของซีนที่มันเล่ามา มัน touch เรามากเลย ผมเป็นคนอินกับพวกสิ่งของหรือหลักฐานอะไรเงี้ย ชอบการ
นี่ไงนี่ไง
ย้อนกลับไปค้นหาความทรงจำของตัวเองแล้วมันเหมือน
เสียงเหมือนเป็นหวัดนะ
มันทำให้เรารู้แล้วเราจำได้ว่าณตอนนั้นที่เราพิมพ์อะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรารู้สึกอะไร
น้องนี่น่าจะเป็นหวัดอยู่
โอ้สำหรับกูอ่ะ ไม่มีใครแทนมึงได้ มึงคือคนสำคัญในชีวิตกูนะ
โอ้อินจัด
เราว่าตัวบิวกิ้นกับพีพีเองก็คงจะเชื่อมโยงตัวละครเต๋กับโอเอ๋วมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่ เขาเห็นการเติบโตของตัวละครมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนวันนั้นก็อ่านไล่ๆกันมาตั้งแต่ EP 1 2 3 4อะไรเงี้ย
อุ้ยนี่ไง ร้องไห้เลย
คือบิวกิ้นก็คงเข้าใจตัวละครตัวนี้มากๆว่าโอเคมันทำผิดพลาดแล้วมันก็ รู้สึกผิด
โอ้
ทำไมถึง
เชี่ยเอ้ย
อยาก
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
มันคงไปเรียนรู้อีกสักพักหนึ่งแล้วเหมือนมันมาถึงได้คำตอบมาจริงๆแล้วอะ มันไม่ใช่
นี่ไงเหมือนที่ผมได้แชร์กับทุกคนไปก่อนหน้ามันไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งจะสามารถเจอเหตุการณ์นั้นปุ๊บแล้วสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆเข้าใจเรื่องราวความรักความรู้สึกของตัวเองได้ในทันทีไม่ใช่เว้ยคือคนที่สามารถทำได้คือแม่งอัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ <laughs> คือบางคนเหมือนจะเข้าใจนะเหมือนจะเรียนรู้ได้แต่จริงๆแล้วลึกๆของแต่ละคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยทุกคนแม่งใช้เวลาหมดอะแต่ระยะเวลาที่แต่ละคนใช้เนี่ยมันก็ยาวนานไม่เท่ากันบางคนอาจจะเป็นปี2ปี3ปีอย่างผมเนี่ยโอ้ ก็นานผมนานสุดก็5ปีอะกว่าจะเข้าใจหลายๆอย่างได้อะผมว่าบทตอนนี้ดีนะแบบดีมากดีมากเลย
ผมว่ามันคงไม่ ไม่รู้สึกมีความสุขเท่าตอนนั้นมั้งมันเลยรู้สึกว่า กลับมา
แม้แต่ตัวพีพีเอง เราว่าน้องน่าจะเก็บมวลอารมณ์ตอนวัน read through ไว้ในใจอะ แล้ววันจริงน้องก็เลยแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดูรูปส่องรูปไว้ก่อน เก็บอารมณ์ไว้ในใจแล้วก็วันถ่ายก็ทำได้เลย เก่งนะ ไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนมากเหมือนตอนบิลกินที่อ่านปุ๊บแล้วร้องพีพีคืออ่านปุ๊บแล้วก็เก็บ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 ก็ดูเป็นลักษณะนิสัยที่เหมือนกับตัวละครมากๆนะโอเอ๋วเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอะไรหรือว่าเวลามีเรื่องราวอะไรไม่สบายใจเขาก็เลือกที่จะเก็บไว้กับตัวเองก่อนเขาไม่อยากที่จะเอาปัญหาไปแบ่งกับคนรอบข้างเพื่อที่จะให้เกิดความไม่สบายใจเหมือนตอนที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแรกๆเขาก็พยายามจะไม่บอกเต๋ว่าเขาเกิดความไม่สบายใจไม่อยากให้คิดมากแต่ถามว่าพูดไหมก็พูดแต่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกมากขนาดนั้นจะแสดงความรู้สึกดีใจมากกว่าที่อย่างน้อยคือมีเขาอยู่ข้างแต่ถามว่าส่วนตัวมีปัญหาไหมกับสิ่งต่างๆก็มีพอมาแสดงช็อตเนี้ยเราก็เลยแบบเข้าใจว่าอ๋อเชื่อมันค่อนข้าง relate กับนักแสดงเหมือนกันนะบุคลิกของตัวละครอะไรเงี้ย เขาถึงบอกว่าพอมาถึงปุ๊บก็เล่นได้เลย ซีนนี้สวยมากเลย มุมสูงแบบเนี้ย ทำได้ไงอ่ะเป็นภาพ Photoshop เหรอ แบบทำให้เป็นทรงยาวแล้วก็ซูมเข้าแล้วก็เลื่อนโดยใช้นิ้วเลื่อนอย่างนี้ป่ะ เพราะมันดูเหมือนลายจริงมาก แต่มันปี 68 ไง
มันก็ทำให้ตัวโอเอ๋วรู้ตัวแหละว่าที่จริงสุดท้ายแล้วอะที่เขารู้สึกว่าเขา move on ไปได้อะ ทำเป็นไม่สนใจทำเป็นแบบว่ามันไม่มีอะไรแล้วกับแบบความสัมพันธ์เนี้ยแต่ที่จริงแล้ว
มันใกล้ขนาดนี้เหรอ
เขาก็ยังรักเต๋เหมือนเดิมทุกๆวัน
มีความหันมามองหน้านะเห็นนะ
สวัสดีครับพวกเรา
โอ้เราอยู่
หลบมึงจะเก๊กกันไปไหน ถามจริง
ว่ามา
วันนี้
สบายดีฮะ
กลับมารวมกัน
ก็ตื่นเช้านิดหน่อยแต่ก็สบายดี
ก็สบายดีครับตื่นเช้า
ไม่ใช่
สบาย
ตอบไปแล้ว
ของเขา
เขาเรียกว่ามีการเติบโตในเรื่องของตัวละครด้วยแต่ละคนมาก็ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ย เหมือนใน part แรกแต่ว่ามันผมว่ามันก็จะเป็นเคมีอีกแบบหนึ่งที่เหมือนเพื่อนมัธยมที่พอผ่านเวลาโตกันแล้วแบบกลับมาเจอกันอะไรเงี้ย
ไอ้ยะไอ้ยะ
moment เอา moment
อ๋อ moment
บีบเมื่อย
นี่สร้างบรรยากาศเหรอ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เตะมีสมาธินะ ใช่เตะต้องดราม่า
จังหวะนี้ขอจังหวะนี้ ใช่ใช่ใช่
มีความเล่นคาน พี่บัวเขาเป็นคนไทยเหรอ ฮะ จริงเหรอ เหมือนคนญี่ปุ่นเลย ผมเท่มากเลย จะไว้ยังไงให้ได้ขนาดนี้
เพื่อนบอกว่าติดงานไง
และชุดนี้ก็ปังตลอดนะ
งานแต่งโกทั้งทีอะยังไงโอต้องมาครับ อันนี้ของขวัญครับ
ขอบใจนะไม่เจอนานเลยเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
โก้ครับโก้เมื่อกี้
สูตรดีมาก
เหมือนจะจีบโอเอ๋ว
มันดูมี affair ไม่เอา
จะจีบโอ้ย
ตัดหน้า
นี่ดูสายตา
ไม่ไหว เซ็กซี่ของผมอ่ะ
อ่ะ
นี่คือวันแต่งเมียมึงนะ นั่นน่ะสิบอกให้ทำไมเลิกกับเต๋ พี่ชายเขาดีกว่าไง
หรอ
มึงเลิกจับต้องกูได้
จริงๆเราก็อยากให้คนดูกลับไปที่ภูเก็ตด้วยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ให้โอเอ๋วได้กลับไปเจอบรรยากาศเหล่านั้น แล้วก็ได้พบว่าจริงๆทุกคนเขาก็ยังต้อนรับเราอยู่เหมือนเดิม
สุดท้ายเรื่องทุกอย่างมันวนกลับมาในสถานที่เดิมเนาะมันคือสถานที่ที่ตัวละครสองตัวมันผูกพันกันมากมันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แล้วก็มาจนมาถึง EP 5 ที่เป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ
อุ้ยจะบอกว่าซีนเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนอัดเสียงทีหลังเลยอะเสียงแบบบรรยากาศธรรมชาติจากทะเลอย่างเงี้ยแบบแทรกน้อยมาก ให้ความรู้สึกเหมือนมา voice over เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงโอ้โหไมค์บูมจ่อขนาดนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะไป edit เสียงเพิ่มด้วยมันเลยออกมาดู smooth ดูกลมดูแบบ ดูดีมาก จนให้ความรู้สึกเหมือน voice over แต่จริงๆไม่น่าจะ voice over หรือเปล่าแต่มันดีนะดีนะที่พูดอย่างนี้คือดีนะ คนถือไมค์บูมนี่ต้องแข็งแรงมาก
ไม่ใช่คนเดิม
ถึงยิ้มเมื่อยนะ
เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
เอ้ย ชอบสูตรเด้อ งานแต่งเพื่อนสักคนเดี๋ยวไปหาตัดสูตรแบบนี้
เราไม่ต้องสัญญาว่าเราจะรักกันตลอดไปก็ได้
เนี่ยดูดิ ดู sound ดิ ดูเสียงดิ มันดูแบบ smooth มาก
ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
ดีผมชอบมากผมชอบ
เพราะกูแค่อยากอยู่กับมึง
มันดูเงียบดูแบบ
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย
เพลงนี้ผมยังไม่ได้ฟังนะ <laughs> ผมก็เลยช็อกอยู่แป๊บนึงผมยังไม่ได้ฟัง
วันมาผ่านเวลา
โอ้
รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้
อ๋อต้องหลบกล้อง
ไม่ ว่าจะร้ายดี
เฮ้ย โคตรเอาเรื่องอ่ะ
เป็นการยิ้มแบบภูมิใจ
จริงๆเราอยากให้ได้มวลว่าแต่ละคนตอนนี้ก็โตกันไปแล้ว
ยิ้มแบบดีใจด้วยนะ
ให้เห็นหน่อยว่าชีวิตเขาตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างการได้เห็นทุกคนกลับมาเล่านิดหน่อยๆว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองมีชีวิตยังไงเราบ้างอะไรเงี้ยมันก็ช่วยย้ำเรื่องราวการเติบโตเหล่านี้ได้ดีเราได้เห็นว่าเต๋อเอ๋วเติบโตแล้วแล้วทุกคนก็เติบโตไปด้วยกัน
ต่างคนต่างรู้สึกภูมิใจนะ มันเป็นรอยยิ้มที่แบบ
มันกลับไป wrap up ตัวละครพวกนี้ให้ครบโดยการจบซีรีส์แปลรักทั้งสอง part ไปด้วยกันด้วยเลยอะไรเงี้ย
แปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับผมมันคือเรื่องอย่างที่เรารู้มันคือ coming of age นะสำหรับผมมันคือการเรียนรู้มนุษย์แล้วมนุษย์คนนี้ ส่วนหนึ่งมันคือเรา เอาตัวเองลงไปเล่นเป็นตัวละครด้วยเอาประสบการณ์ที่เหมือนเคยผ่านมาใส่ลงไปในความเป็นตัวละครด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้จากหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำได้เรียนรู้จากตัวละครด้วยผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะมีโอกาสได้อยู่กับตัวละครไหนแบบนี้หรือเปล่าที่เหมือนกับว่าเริ่มต้นจากจุดจุดหนึ่งของชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตของมันจนมันโตขึ้นโตขึ้นมีจุดเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตอะไรต่างๆมากมายมากมายจนสุดท้ายมามีจุดจบอยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานเหมือนกันหมายถึงนานทั้งในไทม์ไลน์ของเรื่องแล้วก็นานในเรื่องของไทม์ไลน์ของการถ่ายทำ
ซีรีส์จบแล้วแต่ว่าชีวิตเรื่องราวของตัวละครมันยังไม่จบหรอก แต่ว่ามันคือชีวิต
ซีรีส์จบแล้วแต่ชีวิตอะมันยังไม่จบหรอก ของตัวละครนะ
ที่เราจะไม่มีวันรู้ว่ามันจะมีอะไรต่อไปข้างหน้าแต่ตัวละครของเราอะเต๋อเอ๋วมันน่าจะเรียนรู้มามากพอแล้วว่า
เห็นผมไหมเห็นผม
เราจะใช้ชีวิตกันไปข้างหน้าต่อไปด้วยกันยังไงแล้วเรารู้สึกว่าคนดูก็น่าจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ผมเป็นฉลามอยู่ในตู้นั้น สุดท้ายเขาก็รวมเป็นหนึ่ง
จริงๆเราสองคนก็
ใส่สูทสีโทนเดียวกัน
คนแรกเลยคือจากคุณพี่บอสที่เหมือนกับว่าเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็แทบจะเป็นทุกๆอย่างของโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ต้นมาจนจบถึง part 2เข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์ขอบคุณพี่บอสที่จริงๆ ให้โอกาสเรามาตั้งแต่รักสุดใจแล้วก็ ยังเชื่อมั่น ว่าเราสองคนจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงนำได้ ขอบคุณพี่ยงที่เป็นเหมือนพ่อใหญ่คนหนึ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์คอย ดูทุกๆอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันคอยคิดเผื่อเราคอยสอนเราหลายๆอย่างทั้งด้านของการทำงานคอยเป็นที่ปรึกษาเราในเรื่องส่วนตัวด้วย
พี่ยงเทพมากอะ
ขอบคุณพี่มีนที่เข้ามาทำแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ แชร์จิตวิญญาณของความอยากจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดเหมือนกับพวกเราทุกคนขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้ง2 part ผมรู้สึกว่าทุกๆคนเราแชร์ ปณิธานเดียวกันอยู่ แล้วผมดีใจมากที่เราได้มาทำงานทุกคน
มันดีมากเลยนะเนี่ยอย่างฉากเนี้ยดูดิฉากเนี้ยเขาจะมีภาพมุมกว้างตั้งแต่แบบเดินมาแล้วต้องถ่ายหลายๆเทคอะความพีคก็คือนักแสดงสามารถ continue อารมณ์ให้มันเสมอกันได้อะแล้วคนตัดต่อก็ต้องเลือกฉากที่แบบให้แบบอารมณ์มันแบบอยู่ในโทนเดียวกันได้ด้วยแล้วก็ออกมาแบบ smooth เหมือนมีกล้องตั้งหลายๆมุมโดยที่ไม่มีกองแบบเนี้ยแล้วก็เห็นพวกเขาเล่นไปเก่งหมดเลยนะนี่คือเก่งแบบเก่งมากอะ นักแสดงก็เก่งเก่งเล่นให้อารมณ์มันแบบถึงทีมทุกอย่างเก่งจัดไฟดีโอ้เก่งมาก
งานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งสอง part ผมรู้สึกว่าทุกๆคน
ทีมงานเก่งอะ
เราแชร์
ทีมงานเก่ง
ปณิธานเดียวกันอยู่ แล้วผมดีใจมากที่เราได้มาทำงานทุกคนมันคือความสำเร็จของทุกคนนะครับ
อืม ปิดกล้องแล้ว
แล้วก็ขอบคุณพีพีที่จริงๆเหมือนเป็นอย่างที่ผมบอกตลอดไม่รู้จะพูดอะไรมันเหมือนเราเดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ก่อนซีรีส์เรื่องนี้แล้วจนมาถึงซีรีส์เรื่องนี้เราก็ไม่เคยทิ้งกันเราก็สู้ผ่านมันมาด้วยกันตลอดจนวันนี้มันก็ถึงจุดจบของซีรีส์เรื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงจบซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราจะมีโอกาสได้วนมาเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ผมดีใจมากที่เหมือนกับว่า คนที่ร่วมเดินทางกับผมมาที่ผ่านมาเป็นพีพีแล้วเรารู้สึกว่า เราช่วยกันมาตลอดแล้วผมโชคดีมากเลยครับ
ที่จริงสำหรับพีพี่ก็
อ่ะฮะ
ขอบคุณเหมือนกันก็คือขอบคุณแกแหละก็คือขอบคุณพี่บอสที่ สำหรับพี่รู้สึกว่าพี่บอสมองเห็นพีในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นมาตลอดแล้วก็
เฮ้ยนี่ดีมาก
ให้โอกาสพีมาตลอดเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวพีมากอะไรเงี้ยพี่ก็ รู้สึกว่าก็ขอบคุณพี่บอสแล้วก็ขอบคุณพี่มีนที่ได้ทำแบบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2นี้สำหรับพวกเราสองคน ขอบคุณนาดาวบางกอกเนาะ ขอบคุณนาดาวมิวสิกขอบคุณ พี่ยงขอบคุณทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งสองภาคเลยสำหรับพีทุกคนมี
เฮ้ย
ผลกับพีมาก
พี่ตั้งเมื่อกี้เฮ้ยใช่ปะ ใช่คุณตั้งแบดบอยหรือเปล่าว้า เอาเรื่อง
สำหรับพีทุกคนมีผลกับพีมากทุกคนเป็นกำลังใจให้พีแบบมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์ BKPP Project ที่ทำให้เราเดินทางมา ด้วยกัน2ปีนี้แล้วก็ ขอบคุณบิวกิ้นด้วยเหมือนกันที่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังเป็นคนที่พี่รู้สึกว่าทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้นทำให้ โปรเจกต์ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วก็
โอ้โห
ทำให้ พีก็เป็นพีทุกวันนี้แล้วก็ มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนแล้วก็เพราะบิวกิ้นด้วยครับ
แม่เขาขอหนูแต่งงาน
<laughs>
มันเป็นงาน ทำให้เสียเรื่อง
ความตั้งใจของเราทั้งสองคนเนาะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็ อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับทั้ง part 1แล้วก็ part 2เลยก็ ยังไงก็ฝากแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยครับ
นะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม จบสวยจบดีสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูทั้งตัวซีรีส์แล้วก็ documentary นะครับก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับว่าเป็นซีรีส์ที่คุณภาพมากๆนะครับส่วนผมเนี่ยจะขอกลับไปดู documentary ของ part 1ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ดูสักตอนเลยได้ยิน spoil มาว่าทำไว้ดีมากเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนแรกเราก็ดูด้วยความที่แบบเราเข้าใจผ่านตัวซีรีส์เองล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเข้าใจมันถูกหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขาซ่อนสิ่งที่เขาอยากจะสื่อเป็นอะไรยังไงบ้างก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอีกด้วยเป็นอะไรที่ดีนะการดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะให้อะไรมากกว่าที่เราคิดมากสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์สำหรับคนที่ชอบดูหนังเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มันมากกว่าซีรีส์อ่ะผมรู้สึกว่านะมันไม่ใช่แค่เขาเรียนรู้และเติบโตแต่สิ่งที่เราได้คือเราก็เติบโตไปด้วยแล้วก็ได้ message ต่างๆที่อยู่ในซีรีส์ทำให้เราเข้าใจทำให้เราอินมากขึ้นผมกล้าพูดนะว่าถ้ามันไม่มี message อะไรแบบนั้นนะที่ซ่อนอยู่ผมอาจจะไม่ได้อินกับตัวซีรีส์มากขนาดนั้นก็ได้เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมประทับใจและผมก็อินกับตัวซีรีส์มากๆดีนะดีนะชอบชอบชอบก็อย่าลืมไปดูกันเยอะนะครับแล้วก็ส่วนผลงานต่างๆของน้องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็ฝากทุกคนก็ไปติดตามน้องๆด้วยรวมถึงทีมงานต่างๆที่ทำให้ผลงานเหล่านี้ได้ออกมาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน